ปิดตำนานศรเพชร ศรสุพรรณเสียชีวิตแล้วในวัย 73 ปีแฟนคลับแห่อาลัย วงการลูกทุ่งต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากศรเพชร ศรสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 73 ปีที่โรงพยาบาลศิริราชโดยลูกชายสิริโชค ศรสุพรรณได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณเมื่อเวลา 23 นาฬิกาที่ผ่านมาว่าหลับให้สบายนะครับพ่อพ่อเหนื่อยมามากแล้วผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด #เสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไปมีแฟนเพลงแห่แสดงความอาลัยต่อการจากไปเป็นจำนวนมากเนื่องจากเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 ทางครอบครัวได้นำตัวศรเพชรส่งโรงพยาบาลศิริราชเป็นการด่วนทางลูกชายได้โพสต์แจ้งอาการว่าพ่อศรเพชรอาการทรุดหนักหามส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ตอนนี้อยู่ห้อง ICU ยังไม่ได้สติขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคุ้มครองพ่อด้วยนะครับจากนั้นก็ได้มีการรักษาตัวเรื่อยมาจนกระทั่งจากไปอย่างสงบทั้งนี้ศรเพชร ศรสุพรรณคืออีกหนึ่งตำนานเพลงลูกทุ่งไทยเจ้าของเสียงเพลงดังมากมายอาทิข้าวไม่มีขายใจจะขาดเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอหวังตายแน่ขออภัยให้เรียมเสียน้ำตาที่คาเฟ่รักมา 5 ปี